เพราะสังคมในปัจจุบันมีโลกที่มีมลพิษเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ส่งผลให้ความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ เพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งดวงตาก็เป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสายตา อาการตาล้า ตาแห้ง ตาอักเสบ รวมถึงโรคต้อ ที่อาจเป็นต้นเหตุของการสูญเสียการมองเห็นได้ในอนาคต ซึ่งโรคต้อสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ชนิดด้วยกัน โดยแต่ละชนิดก็มีสาเหตุ อาการ และความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไป ชนิดแรก ต้อลม มักเกิดขึ้นในบริเวณหัวตาด้านในใกล้จมูก แต่ในบางครั้งก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณหัวตาและหางตาพร้อมกัน โดยจะมีลักษณะเป็นเนื้อนูนที่เยื่อบุตาขาว ซึ่งเกิดจากการระคายเคืองของเยื่อบุตาขาว เมื่อได้รับแสง UV จากแสงแดด รวมทั้งการสัมผัสลม ฝุ่น หรือควัน ทำให้มีการอักเสบ จนมีอาการเคืองตา น้ำตาไหล ตาแห้ง ตาแดง ชนิดที่ 2 ต้อเนื้อ จะมีลักษณะและสาเหตุคล้ายกับต้อลม แต่ก้อนเนื้อที่เกิดขึ้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ยื่นเข้าไปในตาดำ และอาจจะลุกลามจนปิดรูม่านตา ทำให้การมองเห็นแย่ลง หรือมีปัญหาสายตาเอียง และอาจจะมองไม่เห็นได้ในที่สุด ชนิดที่ 3 ต้อกระจก เกิดจากความเสื่อมสภาพของเลนตา จนทำให้เลนตาขุ่น ความเสื่อมของร่างกายตามอายุ โดยเฉพาะคนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป แต่ก็อาจเกิดขึ้นตั้งแต่กำเนิด หรือจากอุบัติเหตุที่ดวงตา หรือการได้รับยาในกลุ่มสเตียรอยด์เป็นต้น สามารถสังเกตได้จากลักษณะการมองเห็นที่มัวเหมือนมีฝ้าหรือหมอกบัง มองเห็นภาพซ้อน เห็นสีเพี้ยน ค่าสายตาเปลี่ยนบ่อย และมักจะมองไม่ชัด เมื่ออยู่ในที่ที่มีแสงจ้า แต่เห็นชัดในที่ที่มีแสงน้อย ชนิดสุดท้ายต้อหิน ที่แม้จะเป็นชนิดที่พบได้ไม่มาก เท่าโรคต้อชนิดอื่นๆ แต่กลับเป็นภัยเงียบที่สามารถทำให้สูญเสียการมองเห็นได้อย่างถาวร เพราะมีสาเหตุจากการโดนทำลายประสาทตา เนื่องด้วยความดันลูกตาที่สูงมากกว่า 21 มิลลิเมตรประหลอด จนไปกดทับเซลล์ประสาท การอุดตันของน้ำที่ไหลเวียนในดวงตา จำนวนเซลล์ประสาทตาที่ลดลงจากอายุที่เพิ่มขึ้น หรือจากโรคแทรกซ้อน การบาดเจ็บที่ดวงตาและพันธุกรรมภายในครอบครัว แม้กระทั่งภาวะสายตาสั้นหรือยาวเกินไป ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต้อหินด้วยเช่นกัน โดยอาการของโรคต้อหินสามารถเกิดได้ทั้งแบบเฉียบพลัน ที่จะมีอาการปวดตาอย่างรุนแรง และเห็นสีรุ้งรอบดวงไฟ หรือต้อหินแบบเรื้อรัง ที่จะไม่ได้สังเกตเห็นได้ชัดในช่วงแรก แต่มุมมองการเห็นจะแคบลงเรื่อยๆ จนอาจทำให้มองไม่เห็นได้ในที่สุด ดังนั้นการดูแลดวงตาจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม ซึ่งเราเองสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ เลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีแสงจ้า พักสายตาเป็นระยะหากอยู่กับหน้าจอ และควรตรวจสุขภาพตาเป็นประจำ และจะยิ่งดีขึ้นหากมีตัวช่วยดีๆ ที่ช่วยดูแลดวงตาของคุณ ให้ห่างไกลจากความเสี่ยงที่อาจเกิดได้ในอนาคต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาคูน็อกซ์ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด ที่มีส่วนในการเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในดวงตา คงความสมดุลของความดันตาที่เป็นสาเหตุของโรคเกี่ยวกับดวงตาในอนาคต เสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ตา และเส้นเลือดฝอยในจอตา ลดอาการล้า พร้อมดูแลไม่ให้ดวงตาเกิดความเสื่อมก่อนวัย ผสานกับสารอาหารสำคัญอย่างกรด L-ascorbic วิตามิน A B1 B2 และ B6 ซึ่งรู้จักกันเป็นอย่างดีในการบำรุงสุขภาพดวงตาและช่วยในการมองเห็น และยังเลือกใช้เดลฟินิดีนจากผลมากิเบอรี่จากประเทศชิลี ซึ่งเป็นเดลฟินิดีนชนิดที่ดีที่สุดที่สามารถช่วยดูแลปัญหาดวงตาได้ ปรึกษาปัญหาสุขภาพและปัญหาเกี่ยวกับดวงตา